สวัสดีครับทุกคน วันนี้วันที่ 30 เดือน 10 2567 นะครับ ก็วันนี้เป็นอบต วันที่ 3 แล้วนะครับ มันจบวันที่ 4 ซึ่งเมื่อวานผมก็พลาดไปทำให้โมเมนตัมเปลี่ยนเสียประตู จนทำให้ทีมเราเสียไป 2 แต้มนะครับ เก็บมาได้เพียง 1 คะแนน ทำให้เราตอนนี้มีอยู่4 แต้มครับ ในสายมี 5 ทีมเลย 4 แต้ม 3 ทีม 3 แต้ม 1 ทีม แล้วก็ 5 แต้ม 1 ทีม ถ้าเมื่อวานผมไม่พลาดคงอยู่ที่ 1แล้ว <coughs> ซึ่งเราก็ต้องไปวัดกันนัดสุดท้ายนะครับ ก็ขอโทษเพื่อนร่วมทีมทุกคนที่ให้กำลังใจ แล้วก็ หมู่บ้านชาวบ้านโคกนกทาด้วยครับ ที่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ ซึ่งวันนี้ผม จะทำเต็มที่แล้วก็จะไม่พลาดแน่นอนครับ เพราะนัดนี้เราต้องได้ 3 แต้มครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังให้โอกาสผมที่ผมพลาดในตอนนั้น ขอบคุณคลิปพี่กวินครับที่ทำให้ผมมีกำลังใจในการเล่นต่อนะครับ
ผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นตำแหน่งที่มันกดดันมากนะพูดได้ว่าจริงๆแล้วมันกดดันที่สุดในสนามเลยก็ว่าได้เพราะว่าหลุดศูนย์หน้ามาเนี่ยก็ยังมีกองกลาง หลุดกองกลางมาก็ยังมีกองหลังหลุดกองหลังมาก็ยังมีประตูผู้รักษาประตูแบบเราแต่ว่าถ้าผ่านเราไปเนี่ยมันคือเสียประตูมันต้องเป็นตำแหน่งที่มีสภาพจิตใจที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งพอสมควรนะโอเคแหละถ้าสมมุติว่ามันถึงจุดที่เราไม่สามารถเซฟลูกนั้นได้เนี่ยถ้าเราเสียประตูจริงๆเนี่ยเราก็ต้องทิ้งส่วนที่มันผ่านไปก่อนเราก็ต้องมีสมาธิกับวินาทีตรงหน้าซึ่งเราก็ต้องมีสมาธิกับตรงนั้นให้มากที่สุดแต่ว่าพอหลังจากเกมจบไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาย้อนดูตัวเองว่าลูกนั้นเราทำเต็มที่หรือยังมันมีสิ่งไหนที่เราสามารถที่จะทำได้ดีขึ้นกว่านี้หรือเปล่าหาจุดที่แบบเฮ้ยเราต้องทำยังไงเพื่อที่จะไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นอีกหรือแม้กระทั่งแต่ว่ามันอาจจะเป็นลูกที่แบบสุดวิสัยของเราจริงๆก็ได้เพราะว่าจริงๆแล้วฟุตบอลมันก็เล่นมาเป็นทีมแหละคือมันมีปัจจัยหลายๆอย่างที่มันก็ต้องดูองค์ประกอบโดยรวม คือมันก็ได้แต่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันแหละครับฟุตบอลมันเป็นไปได้อยู่แล้วทุกอย่างโอเคไม่เขาก็เราอาจจะมีการผิดพลาดในเกมซึ่งมนุษย์ทุกคนมันย่อมเกิดความผิดพลาดกันได้อยู่แล้วแต่ว่าคือเราก็ต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันโดยหลักจริงๆแล้วเนี่ยคือผมคิดว่ากำลังใจจากตัวเองมันสำคัญที่สุดอะทุกคนก็ต้องรู้ที่จะเรียนรู้แล้วก็เข้าใจที่จะให้กำลังใจตัวเองกำลังใจจากภายในมันสำคัญที่สุด
ซึ่ง ผมเชื่อมั่นในทุกคนครับหวังว่าเราจะ ไปเจอกันได้ในรอบ 4 ครับ ก็ไปลุยกันต่อครับ ซึ่งตอนนี้ผมต้องไปเรียนวิไลก่อน หลังเที่ยงเจอกันครับ ขอบคุณมากครับทุกคน ครับทุกคนครับตอนนี้สถานการณ์ก็บ้านดุงใต้นะครับ เสมอกับวังชมพูแล้วครับทำให้เราต้องชนะนะครับ เพื่อเข้ารอบ นี่ครับกำลังเสริมเรา คุณฟิโก้ครับ เดอะแบกของเราครับ วันนี้เดี๋ยวรอชมผลงานคุณฟิโก้เลยนะครับ อีกสักหน่อยก็จะไปสนามแล้วครับ รอคุณออสครับ
A few moments later.
คนแม่งหลายกว่าบ้านเฮาอีก
แมนคนไหลจัด ตอนนี้ก็อยู่สนามแล้วครับกับคุณโก้ครับ
ครับ
รอทีมงานครับทุกคน พาคุณโก้มาซื้อของกินก่อนครับ ไอ้เหี้ยนะบักเซียนแซงท่าสลา 2-1
เป็นสัมผัสบอลครั้งแรกหรือเปล่าครับ สัญญาณนกหวีดนะครับ โย วางยาวขึ้นมาทันทีถึงไหมลูกนี้ ยังติดอยู่ที่แทนไหนแทนไหนยิง
โอ้2-2แล้วครับคุณพิมพ์
โดยแทนไหนโอ้ยิงสวยครับลูกนี้
สุดยอดครับ เสมอครับสุดยอดครับ เสมอแล้วครับทุกคน
เล่นไปทีด้วยอาศัย
ขึ้นอยู่กับมันโคกแล้วครับ
นักกีฬา
ครับไปสกอร์มันโคกวันนี้ครับคุณโก้ครับ คิดว่าสกอร์เท่าไหร่ครับ คุณโก้
4-2
ชนะ4-2ครับ คุณรู้ครับคุณได้เท่าไหร่ครับ
2-0
2-0นะโกงว่าชนะเท่าไหร่
2-0วะว่า
ผม 5-0 ไปเลยครับทุกคน นี่ครับกองเชียร์มันโคกครับ กองเชียร์โคกนกทา ยังมาไม่ครบนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมเป็นช่างภาพ
โอเคสั้นไอ้เจจับประตู
ครับผม
โอ้นนทันไหมยังไม่ผ่านทางหลังก็แจ้งคืนมาลูกนี้ เข้าใจนะครับ นี่กลายเป็นลูกเสียเต็มมุมให้กับตรงกลางครับโดยท่านรองเอกพจน์เป็นพ่อนะครับผู้เล่นหมายเลข16
คุณก้าครับคิดว่าสกอร์วันนี้เท่าไหร่ครับ เกมของคุณ
อ๋อโคกนกทาเฉือนชนะ วังชมพู 8-0 ครับ
คุณเบนซ์ครับ คุณเบนซ์คุณคิดว่าโคกนกทาชนะเท่าไหร่
ชนะประมาณ 10-0 ครับ
โอเคครับ เบอร์จัด คิวยิงคนเดียวมันเนี่ยนี่ครับคุณคิวครับ
วันนี้ขอแฮตทริกครับ
มันโรนลโดแห่งโคกนกทาครับ อันนี้มันรีวิวดีไงคุณเลยไปซื้อ
สกอร์เท่าไหร่ครับคุณโอมวันนี้
ก็มันโคกหน้าเฉือนชนะนะครับ 5-0 ครับน้องๆ
โอ้โหครับ นี่ครับบรรยากาศรอบข้างครับผม
สปอนเซอร์ใหญ่แล้วครับ
ครับนี่ครับ
หน้า
เมื่อวานยิงกี่ลูกครับ
อันนี้น้ำโออิชิใช่ไหมครับ
โออิชิใช่ไหมครับเนี่ย
น้ำอ้อยน้ำอ้อย สู้แดดนะครับทุกคน
ยังได้อยู่3 นาที
เดี๋ยว
ว่าหายแล้วครับ 1,000 นึกว่าแตกแล้ว
เบ็ดแตกครับ 1,000
นะครับ
หายโอนผู้รักษาประตูแล้วครับ
ไม่มีสกอร์
เอาไว้เอาไว้
เขาเปิดจับโดม
หลังได้ไหม มาไกลดิ
ผมไปยืนกลางนี่แหละผมไม่ได้ยืนหลังเลย
บุกฟิโก้มาละมันเนี่ย พอครับวันนี้ยิงกี่ลูกครับวันนี้ ยิงกี่ลูกครับ
โอ้จาก 5-0 นี่แล้วก็ออนไลน์แล้วมั้งนะขาดปัดแล้วมั้ง
5-0 แล้ว
ขาดไปเลย
ครับ
เปิดความมั่นใจให้อย่างนั้นมันพลาดได้นะมันเนี่ย ลูกกลม
ไม่นี่มันโคกชนะเท่าไหร่ครับ
โอ้ยอย่าถามเขาผมถึงที่ใครเขาที่หัวจักว่าเขาอยู่นี่
อยากให้ว่า แม่ไปตลาด
ถ้าจบด้วยสกอร์นี้ใส่เข้ารอบเป็นที่สองในสายนะครับ โค้งสว่างที่เป็นที่หนึ่งในสายไปครับ
ใช่จริงๆแล้วมันยืดไป
นี่มันโคกยิงจากลูก
หนักสิได้3-4ลูก
ชนะไม่รู้ว่า3-4ลูกนะ โอเคครับโอเคครับ ครับตอนนี้มันโคกก็
ตอนนี้ท่านคณะกรรมการกำลังเช็คอยู่นะครับเช็คความพร้อมของนักกีฬา
ไอ้ครับ วันนี้ผมเป็นแอดมินนะครับทุกคน
เลขสุภวัฒน์คุ้มบ้านผู้เล่นไม่มีหมายเลขพานุพันธ์มณีรัตน์ ผู้เล่นไม่มีหมายเลขครับราชันหาลาภผู้เล่นหมายเลข15ณัฐนนท์ใจประนพ
มีออสแล้วก็ ขวาแบ็คขวา แล้วก็ ประตูจอมเก๋า คนเลยดิ หลังวันนี้โคโนทาชนะเอาไป 10,000 บาท
โอ้เชี่ยหน้าใครวะ
โคโนทาชนะ
สู้โคกนกทาสู้นะครับเป็นคำปลุกใจก่อนจะลงสนาม
บ่มั่นใจวันนี้ผ่าน
มั่นใจเราต้องมั่นใจครับวันนี้เรามั่นใจ
วันนี้บ้านโคกชนะเท่าไหร่ครับ
วันนี้เราต้องบ้านโคกเราต้องชนะ 2-0 ครับ
อย่างต่ำนะครับ
อย่างต่ำ
อย่างต่ำ 2-0 มีอัดฉีดแน่นอนครับเข้ารอบ
แน่นอนครับ
รอดูในเกมได้ครับทุกคน
ที่ธีระดล
ทรงดี ติดวะ
ยังไม่ผ่านวังชมพู่ ยังสู้กันอยู่ที่กลางสนามนะครับตอนนี้
เฮ้ยไปดิ
มาแล้วคงนกทาได้อยู่ที่อนุวัฒน์โดนทำฟาวล์ครับลูกนี้เป็นลูกตั้งเตะครับคงนกทาอภิชัยเยื่อใจต่างมาทันทีถึงไหมลูกนี้แต่บอลมันลึกครับออกหลังไป แล้ว วีรพัฒน์พงน้อยกระโดดต่อ ยังติดที่ กองหลังของโคกนกทาครับ ให้มาใกล้ๆที่ อภิชัย ใส่มาที่อนุวัฒน์วางยาวทันทีที่ธีระดลไปแล้ว ธีระดลได้ไหมยังยิงอยู่โอ้โห นิดเดียวครับทำคานออกไปลูกนี้สวยนะครับ เกือบไปแล้วครับที่ธีระดล ได้บอลอีกแล้วธีระดลสับทันที ยังไม่ดีครับ คงนกทาได้อยู่ที่อนุวัฒน์แทงทันทีหลุดไปแล้วสัญญาณธงแล้วครับ เป็นต้นกล้านะครับผู้เล่นหมายเลข 13 หมุนยาวอีกครั้งหนึ่ง ต่อมันยาวครับลึกมายังมี อดุลผู้เล่นหมายเลข 9อดุลโพสีนะครับ ลูกนี้บอลมันลึกถึงมือผู้รักษาประตูนะครับ
สวยสวย นี่แหละคุยเล่นสิล่ะ คุยเล่นสิล่ะ
เป็นพงพักหรือเปล่านะครับปกติเล่นเซนเตอร์แบ็กนะครับแต่นัดนี้ลงไปยืนเป็นผู้รักษาประตูนะครับ
วันนั้นผมจะทำอย่างนี้แหละวันนั้นน่ะ
แต่บอลอยู่ที่วีรพัฒน์
สวย
ก็ยังไม่ผ่านกองหลังของโคกนกทา ได้อยู่โคกนกทา
ไม่เห็นวะ
กิติเทพนะครับผู้เล่นไม่มีหมายเลข ให้มาใกล้ๆที่กิติเทพ กิติเทพตู้โคกแขนแล้วครับ
เอากามาแล้ว
ผู้เล่นหมายเลข 5โคกนกทาไม่มีตัวเว้นยังไม่ผ่าน ของหลังของ วังชมพูนะ
ไม่กองหลังคือมันเล่นอะไรแบบ
ธีรดลวางมาที่หน้าปากประตูลูกนี้แม่นิดเดียวครับ จะย้อยเสียบตะข่ายแล้วครับลูกนี้แต่มันลึกออกหลังไปนิดเดียว วัดมาที่ธีรดล
ยิง
ธีรดลยังไม่ยิงธีรดลออกมาสองแล้วยิงแล้วครับธีรดล เอาแล้วครับ เล่นหมายเลข 20ครับของคงนกทา ธีรดลนาเริงนะครับ เปิดประตูแรกให้กับคงนกทาขึ้นนำไปแล้ว1-0เข้าข้อเลยครับ
บรรยากาศครับทุกคน
ลูกเมื่อสักครู่
ผมเห็นประตูนิ้วไอ้ตรงนี้ประตูเป็นอันตรงนี้ขาด
ยังได้อยู่ครับ สุภวัฒน์
เขาต้องบุกเขาเราที่ไหนเขาเล่นง่ายละ
เขาสิไม่
บ่อย่าประมาทโดนเมื่อวานโดน
ขออนุญาตเปลี่ยนตัวนะครับวังชมพูขออนุญาตเปลี่ยนตัวผู้เล่น
ปีนี้เกมเล่นดีมากเลย
เคลียร์เคลียร์ บอลโยนบอลโยน
ขามนี่ละ
สวยนี่
โอ้
บีบเลยลูกยนต์นะ
ถ้าเพื่อนหลังก็บ่ปีน
ได้อยู่ครับวังชมพู วางยาวขึ้นไปแล้วแหมลึกไปถึงมือผู้รักษาประตูครับ
สวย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 
พงพัฒน์โพสี
ไอ้เก่งจับแต่มือแรกเนาะ
ให้ออกมาที่เกียรติการมาที่กิติเทพ กิติเทพวางลูกนี้ติดรักษาผู้ตัดสิน กิติเทพ ให้ต่อมาที่อนุวัฒน์ลองซองไกลเลยทันทีเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับ
ยิง โคทานำ 1-0ครับครึ่งเวลาแรก
เป็นอันว่าทีมโคกนกทานะครับนำวังชมพูอยู่1-0นะครับ
ประตูเขาเล่นนะครับ นี่แต่ประตู
น้ำโจกไปใช่ปะ
สวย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  สวยสวยสวย สวยมากครับ โอ้คุณล้ำหน้าไปยังครับคุณต้องการแม่งล้ำกับสนุกอะ
ตีกินคนไหล
ฮะ
ตีกินคนไหล
ประตูสุดยอดปะ จับมือเนี่ย
เห็นบ่ เห็นช็อตกูยิงบ่
เห็นหนูวะ มึงวะ
ถ้าได้ผลสรุปแล้วแข่งขันกันเสร็จแล้วนะครับให้สรุปผลมาที่กองอำนวยการด้วยนะครับ
คุณกองครับคุณว่าวันนี้คุณต้นกล้ายิงไหมครับ ไม่ครับโอ้โห
สรุปว่าทีมไหนได้ผ่านนะครับ
เย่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 
ตั้งเตะจากปากประตูครับ โยนมาที่ปัญหาไม่ถึงครับติดที่เกียรติการที่กิติเทพ
โอ้ย
อ่านยางขึ้นมาทันทีลูกนี้ก็ยังติดที่กองหลัง
สวยสวย
ยังได้อยู่ยิงเลยทันทีลูก้นี้
โอ
ที่วีรพัฒน์ให้มาที่อิสระ
อย่าเสียเด้อ
กอล่าก็ยังไม่ผ่านอาดุลละครับ
สวยสวย
มันเล่นหมายเลข10อยู่ที่บอล มาเข้ามาทันทีลูกนี้อยู่ที่ธีรดล ผู้เล่นหมายเลข20ขึ้นมาที่กิติเทพ
โอ้โอ้อาจารย์จุดโทษ
ถึงไหม ลูกนี้
จุดโทษดี
ไม่มีสัญญาณนกหวีดนะครับผู้ตัดสินบอกเล่นที่บอลชัดเจนนะครับตกกลับกันขึ้นมาบ้างบางชมพู หลอกหนึ่งจังหวะ ได้ไหมยังได้อยู่ให้มาที่ ยังได้อยู่ที่พานุพงศ์ แต่ลูกนี้ต้องเบรกเกมก่อนนะครับ ต้องดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
แค่หลุดดิโก้
เจ้าหน้าที่นะครับ
แค่หลุดดิ
เจ้าหน้าที่แพทย์ของเรานะครับ ดูนักกีฬาด้วยนะครับ
นอนก่อน เอารถพยาบาลนะครับรถพยาบาล
ถ้าไม่ไหวถ้าหนักเอารถกู้ชีพของเราออกเลยนะครับ
รถพยาบาลครับ อย่าไปหุ่มไรอย่าไปหุ่มไรให้มันหายใจบอก
ขอบคุณผู้ตัดสินนะครับที่เซฟนักกีฬานะครับเพราะว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะอันตรายนะครับ
บอกไอ้ คอมันหลุดเลยครับ
ผู้เล่นที่เจ็บออกนอกสนามแล้วเล่นต่อได้นะครับในสนามดูว่าโค้ชจะเปลี่ยนอะไรไหม
ฮะ
A few moments later.
สถานการณ์อีกฝั่งหนึ่งนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ จะไปเข้าโรงพยาบาลวังสายแล้วครับตอนนี้คุณโก้แขนหักครับ หักไม่รู้ก็ไม่รู้ เข้ามาแรงมากครับไปถึง
ถอดรองเท้าไหมครับ
ใช่ไปก็ได้
ลากเขาไม่ทำนั่นนะ ไม่ทำอยู่ในห้องนี้ป่ะ อะไรไม่ทำ
ตอนนี้ก็รอคุณโก้เอ็กซเรย์อยู่นะครับ น่าจะเจ็บมากครับ สงสารเพื่อนมากเลยไม่น่าเลย
เฮ้ยกูเปลี่ยนอาชีพแล้วเฮ้ย
วังชมพู บอลยังลึกนะครับ ยังได้บอลอยู่ที่ โคกนกทา17โคกนกทาไปแล้วครับอภิชัยหลอกไปหนึ่งจังหวะยังได้อยู่อภิชัย ไม่ทันครับเจออิสระของวังชมพูครับผู้เล่นหมายเลข20ลุงระวีสีทองให้มาใกล้ๆที่วีรพัฒน์ยังไม่ถึงครับยังติดที่อิสระพงศ์ เกียรติการวางมาอีกแล้วที่ อภิชัยยังได้อยู่ ออกไหมยังไม่ออกครับยังเล่นได้อภิชัย ขอซัดเลยตรงนี้ บอลมันเบ้านะครับผมบุรีวางมาที่ผู้เล่นหมายเลข2ครับขุนไกรอ้าวไปแล้วผู้เล่นหมายเลข17อภิชัย ยิงแล้ว มันไม่โค้งครับ วีรพัฒน์ไปแล้วครับวีรพัฒน์พรมน้อย วีรพัฒน์ยังได้บอลอยู่แต่หลอกหนึ่งจังหวะยิงเลยลูกนี้แม่บอลมันเบ้านะครับบอลมาใกล้เอายังได้อยู่วังชมพู สาบอีกครั้งหนึ่งแม่ยังติดที่อิสระพงศ์นะครับ
ไม่กินแล้วก็มาจับได้มาแล้วไปเอาตีนเชียร์มาเล่นเนี่ยวะ
เราสัญญา
ไอ้ไก่ไอ้ไก่ ไอ้ฟิวมานี่ไอ้ไก่ไป
ยังได้ลูกเตะมุมอยู่นะครับสำหรับวังชมพู มี วางเข้ามามงแล้วลูกนี้ได้ไหมวังชมพู ท่านผู้ช่วยบอกว่าถ้าวังชมพูตีไข่แตกรับไปเลยลูกละ 5,000 นะครับตอนนี้วังชมพูมียาหอมมาแล้วนะครับกำลังใจมาแล้วนะครับ ทันทีถึงไหมวีรพัฒน์กระโดดต่อลูกนี้ติดเซฟอยู่ ยังได้อีกครั้งก็ยังติดที่พงพักแล้วครับ ยังสู้กันอยู่ที่กลางสนามนะครับตอนนี้ ผมนกตาเห็นท่าไม่ดีสกัดออกไปก่อนครับธีรดล บีบหัวใจจริงๆครับอนุวัฒน์ให้มาที่ขุนไกลขุนไกลยังได้อยู่ไม่มีธงนะครับเล่นต่อไปนะครับขุนไกล ยังได้อยู่ทันไหมยังได้ไหมมีสัญญาณนกหวีดไหมยิงลูกนี้นี่ข้ามคานไปไกลเลยครับ เปลี่ยนทุ่มนะครับเป็น ของวังชมพูได้ทุ่มบ้างให้มาที่ผู้เล่นหมายเลข2หลอกดึงจังหวะสวยถึงไหม ยังได้อยู่ผู้เล่นหมายเลข2ให้มาลูกนี้แม่ไม่เข้าใจกันแต่ยังได้อยู่บรรหารก็ไม่ผ่านอดุลแล้วครับชมพู ทางยาวมาทันทีที่กลางสนามก็ยังติดที่เกียรติการ หมดเวลาการแข่งขันนะครับสรุปว่าเป็นบ้านโคกนกทานะครับที่สามารถเอาชนะบ้านวังชมพูและก็ชิงตัวเข้ารอบเป็นที่หนึ่งของสายเอไปได้นะครับ โคกนกทานะครับ
ไปไหน
สุดยอดครับนักกีฬาทั้งสองทีมสุดยอดนะครับเล่นกันด้วยน้ำใจนักกีฬานะครับขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาทั้งสองทีมด้วยนะครับ
สุดยอดได้สุดยอด
ครับสีแสดสีแสด
เฮ้ยออกกล้องเลยเนี่ยเฮ้ยทำลายร่างกายแจ้งความจับครับแจ้งความจับ
กองเชียร์ปีศาจ
แจ้งแล้วครับบ้านเลขที่106เด้อว่ามา
ครับอิ่มแล้วครับ
บักขามไง เป็นไงครับเป็นไงครับ
สกอร์นะครับ
อูมามี
ตัวมีเลยเหรอ
สำหรับเซปักตะกร้อนะครับเซปักตะกร้อจะเป็นการพบกันระหว่างคู่ที่หนึ่งนะครับ
โอ้สนุกจัง อย่างแล้ว
ที่หนึ่งสาย A นะครับที่หนึ่งสาย A เป็นท่าศาลานะครับพบกับที่สองสาย B คือดงกลางนะครับ คู่ที่สองที่หนึ่งสาย B คือหนองตะกร้านะครับพบกับที่สองสาย A คือดงใต้นะครับ
ถ่ายรูปแล้วถ่ายรูป
คู่ที่หนึ่งนะครับท่าศาลาพบดงกลางนะครับคู่ที่สองเป็นหนองตะกร้า
ได้
เข้ารอบแล้วครับ บ้านโคกทาเข้ารอบแล้ว ครับรู้สึกยังไงครับบ้านโคกทาเข้ารอบ
ฮะ
รู้สึกไงครับบ้านโคกทาเข้ารอบ
แชมป์ครับแชมป์
รู้สึกไงครับผมคุณต้นกล้า
ลงกลางหวานเจี๊ยบเจอเลย
พรุ่งนี้เราเตะคู่ที่เท่าไหร่ครับ
คู่แรกเลยครับ
โอ้ นี่ครับนี่ครับ เท้า พลิกเนี่ยนะครับ ครับพรุ่งนี้ เจอดวงกลางคุณคิดว่า
แชมป์ครับ แชมป์ครับแชมป์แน่นอนครับ
สุดท้ายสกอร์เท่าไหร่ครับ
ฮะ
พรุ่งนี้ทายสกอร์เท่าไหร่
สกอร์เอาสัก5-0พอครับ
5-0ครับ แล้วพรุ่งนี้เจอดวงกลางทายสกอร์เท่าไหร่ครับ
2-0ครับ
ทายสกอร์เท่าไหร่ครับพรุ่งนี้เจอดวงกลาง
กูบ้างบอกพี่โก้ด้วย มองไม่เริ่มสิ
เจอดวงกลางทายสกอร์เท่าไหร่ครับ
2-0
ต้องถามไอ้ลูกไส้นะ
พี่โก้อยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวต้องถามมึง ไป
คิดว่าไงครับ
ฮะ
พรุ่งนี้เจอบ้านตรงกลางครับคิดว่าไงครับ คิดว่าสกอร์กี่ศูนย์ครับ
น่าจะได้อยู่ครับ ผมแม่นบ้านอันนั้นคนละคน เอาหลังนี่คอกันขาดเลยเนี่ยมือขอเคลียร์อย่างเดียวเลย
เอานะครับ เมื่อกี้โอกาสตั้งเยอะตั้งแยะทำไมคุณยิงพลาดครับ มันเกิดข้อผิดพลาดตรงไหนบ้างครับ
ไอคิวกดดันไอคิวกดดันเลยยิงบ่เข้า
กดดันกดดันอะไรครับกดดันเพื่อนทำไมครับเพราะเรื่องอะไรครับ
มันไม่ส่งให้ผมครับไอ้นั่นน่ะ
ทำไมถึงไม่ส่งครับ
ไม่มันหลุดแล้วครับ มันหลุดแล้วแบบจังหวะต้องยิงแล้ว